ตอนนี้ผมใช้ Colab Pro อยู่นะครับ ก็จ่ายเดือนละ 300 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ก็มีหลาย Subscription เลยนะครับ มีทั้ง Medium ทั้ง YouTube นะครับ Premium แล้วก็ Colab Netflix Disney แล้วก็มี Grammarly นะครับ โอ้ตอนนี้ก็จ่ายเงินเข้าไปหลาย Subscription มากๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ Colab ก็เป็นหนึ่งใน Subscription ที่คิดว่าจ่ายแล้วก็คุ้มนะครับ เพราะว่าก็ได้ใช้งานนะครับ มีการใช้งานอยู่ เอามีอันที่จ่ายแล้วไม่ได้ใช้งานคือ Data Camp นะครับ โอเคก็นะครับ มันมีอันที่น่าสนใจคือ Colab Pro Plus นะ ก็จ่ายเดือนละ 1,500 นะครับ ก็ข้อดีก็คือว่า มันจะมีเรื่องของ background ด้วยนะครับ background execution นะครับ คือปิดเบราว์เซอร์ก็ยังรันได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ Colab Pro ก็ต้องเปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไว้นะครับ ก็ใช้ทางเลือกใช้ทาง ก็แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ โดยใช้ Raspberry Pi นะครับมาเปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนได้นะครับ ก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ ไม่ต้องมีพัดลมไม่ต้องมีอะไรนะครับ แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าก็ อาจจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเน็ตหลุดเป็นเวลานานนะครับ ถ้าเน็ตหลุดไปแป๊บนึงก็โอเคนะ ไม่มีปัญหาอะไร สามารถที่จะ reconnect ได้นะครับ ก็ยังรันงานที่สั่งทิ้งไว้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดนานก็อาจจะหายไปนะครับ แต่ถ้ากังวลเรื่องของ เน็ตหลุดอะไรต่อมีอะไรเป็นเวลานานก็เลือก Pro Plus ไปนะครับ คราวนี้ก็ เพิ่งได้อีเมลมานะครับจาก Colab นะครับ Colab Pro นะครับ บอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใน Colab Pro แล้วก็ Pro Plus นะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงวันที่ 29 เดือนกันยายนนี้นะ 2522 นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ จะมีเรื่องของ Compute Unit นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ก็ จะกลายเป็นแบบมีเหมือนมิเตอร์มาแล้วนะครับ มิเตอร์มาวัดว่าเราจะใช้งานเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าเรื่องของการคิดตรงนี้ก็น่าจะเกิดจากที่ Google เขาก็คิดมาแล้วนะครับ User ใช้งานกันยังไงนะครับ ก็ คาดว่า Pro Plus ก็น่าจะได้ใช้มากกว่านะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจ่ายเงินมากกว่านะครับ เนี่ยบอกว่าเนี่ย based on your level ของ subscription นะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดหมดนะฮะหมดโควต้านะครับ ก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ มีการเติมให้ทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็จะ expire หลังจากนั้น 3 เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าการใช้งานหลังจากที่มีมิเตอร์ตรงนี้นะครับ เรื่องของ Compute Unit จะเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ Compute Unit เนี่ยนะครับแบบเรียกว่าเปิดมิเตอร์แบบเร่งการใช้งานได้นะครับเนี่ย at much higher rate นะครับ ก็เรียกว่าทำให้ผู้ใช้งานมี flexibility ในการใช้งาน resource ที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น Pro ก็อาจจะ รุ่น Pro นะอาจจะใช้ resource ที่มันแรงขึ้นกว่าเดิมได้นี่ผมก็เดานะ ไม่รู้นะครับ โอเคนะก็ดู FAQ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบอกว่าเนี่ยคล้ายๆกันนะเขียนไม่แตกต่างกันมากกับเมลที่ได้มานะครับ แต่ก็จะมี detail ตรงนี้นะครับ บอกว่าเนี่ยเรื่องของ Compute Unit ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นกับ Configuration ของ VM ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ตัว Accelerator ด้วยนะ ใช้ TPU ใช้ GPU ยังไงนะครับ ที่เหลือก็เขียนคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าอนาคตก็อาจจะมี detail มากขึ้นนะครับ โอเค โอเค มีข้อนี้ด้วยนะครับ Colab ก็จะอันนี้ก็คือเหมือนเมื่อกี้นะ แล้วก็ user เนี่ยก็จะมีสามารถที่จะใช้ Colab Resource ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด Resource หมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ Colab ได้อยู่ดีนะครับ จริงๆมันก็มีฟรีอยู่นะ free version อยู่แล้วนะครับของ Colab นะครับตรงนี้นะครับ free of charge อยู่แล้วนะครับ มันก็ถ้าเกิดว่าเราใช้จนหมดมิเตอร์แล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่ก็คงเข้าไปที่free tier นะประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะดูตัว balance ได้ใน Resource Monitor นะครับ อันนี้ก็จะมาในแนวที่ว่ามีมิเตอร์ละนะครับตอนนี้นะครับเรื่องของการใช้งาน Colab นะครับ ก็ดูต่อไปนะว่ามิเตอร์ตัวนี้จะวิ่งเร็ววิ่งช้ายังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะใช้อย่างเพียงพอนะครับ ที่เขาให้มาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันในอนาคตเป็นยังไง เพราะว่าไม่อยากขยับไป Colab Pro นะ ราคาค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ1,000กว่าบาทนะครับ เพราะว่าต้องจ่ายทุกเดือนด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าข่าวนะครับของที่ได้มาเมื่อ 3 ชั่วโมงประมาณสัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงที่แล้วนะครับ